สททองใบมะลิหวน กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์เสวียงนั้น ได้นำทีมงาน มาลากเทรลเลอร์เพื่อจะกลับ ไปเก็บไว้ที่วัดภูบัลลังก์บ้านบัลลังก์ ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้ว
เออ
ครับ
หลวงหลวงพ่อจะมาเอาเรือกลับท่าตูม
กลับเองเลยครับ
เออหลวงพ่อขับไปเอง
อ่า อ่าลูกหลานฮะลูกหลานลูกศิษย์หลวงพ่อนำหน้า
เลย นึกนึกว่าหลวงพ่อจะขับไปเอง
นั่งรถมาคันเดียวกันด้วย
อ๋อนั่งรถมาคันเดียวกัน
ครับ
หลวงพ่อนั่งหลังคนขับนั่งหน้า
เมื่อสักครู่นี้พาหลวงพ่อ
เออ
ไปหาลูกศิษย์ลูกหลานนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ท่านโค้ชหกหรือว่าอาจารย์วิรยุทธ์คำปานนั้น
ครับ
ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสวียง
โอ้
ครับมาอยู่มากินหรือว่ามาพักที่วัด ซึ่งพี่น้องชาว บ้านโพบัลลังก์หรือว่าวัดโพบัลลังก์นั้นรักใคร่
ขออนุญาต
ออก
ออกมาแล้ว
มาแล้ ว
เที่ยวนี้มาดูการพายรอบกลับสายน้ำในประเภทสามสิบฝีพายแล้วเว้ยสามสิบฝีพายชิงอันดับสามประเภทกอหรือว่าประเภทกอหนึ่งล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพบุตรเมืองแมนเจ้ามหาสารคามอยู่ล่องน้ำแดงเจอในน้ำเนินคอเนินคอระยองนาวาเพชรน้ำค้างเนินคอระยองนาวาเพชรน้ำค้างอะไรเว้ยเที่ยวนี้เจ้าผิวว่าไงป๋าเพียวว่าไงเจ้าเพียวว่าไงไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวในเมื่อเที่ยวที่แล้วพาทาเสียทีต้องดูคู่นี้จะมีเที่ยวสามด้วยในเมื่อเทพพบุตรเมืองแมนเทพบุตรเมืองแมนวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานวันนี้ไม่เหมือนเมื่อเช้าเวลานี้ไม่ได้เหมือนเมื่อเช้าแต่ว่าเนินขอระยองนาวาเพชรน้ำค้างประกาศศักดาสู้เอาด้วยเรือดีเรือดีเรือดีจากเนินขอผลงานไม่ธรรมดาผลงานไม่ธรรมดาเพิ่งออกสนามแรกบอกว่าติดตามตอนต่อไปแต่นะครับเทพพบุตรหนีแล้ว
เทพบุตรหนีแล้วล่องน้ำแดงเทพบุตรผายแหลงแสงน้ำมาผายแหลงแสงน้ำมาสุดว่าเนินของระยองนาวาเพชรลำค้างบนไม่ได้พี่ตีจี้ผายแหลงจะแสงน้ำผายผายแหลงจะแสงจี้ไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีได้ทีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเพชรเทพบุตรเมืองแมนผายแหลงแสงหนีมาผายแหลงแสงหนีมาเนินคอบนไม่เลยพี่ตีจี้ในหัวเคาะผายแหลงแสงตามมาแล้ว
เอาเลยเว้ยดูกันได้ดีๆครับเมืองแมนมันผายแบบนี้เมืองแมนมันผายแบบนี้มันเหมือนเมื่อเช้ากับเมื่อวานหรือเปล่าว่าแล้วเมืองแมนหนีเมืองแมน
หนี
หนี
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 เข้า
เส้นชัยโอ้
เส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการอ้วนสุขเกียรติไม่รอช้า
ยสุดยอด
ขออนุญาตดึงปากกาออกจากกระเป๋าตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับเทพ พระบุตรเมืองแมนเป็นเรือชนะครับพี่น้อง